สวัสดีค่ะ นับตังนะคะ นันพัฒน์นะคะ ส่วนอันนี้คือ
ครับผมสุรวิทย์ครับ
ใช่ค่ะ พวกเรานะคะ ทีม GUIDE ME PLANT นะคะ GMP ค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยสยามค่ะ
วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง GUIDE ME PLANT นะครับ GUIDE ME PLANT นะครับเป็นเกมชนิดหนึ่งนะครับที่สามารถเล่นได้และเชื่อมต่อ IoT ที่เป็น Internet of Things นะครับ โดยที่เราจะเล่นเกมและจะรดน้ำจริงๆ ผ่านระบบ IoT นะครับ
เป็นแบบเรียลไทม์เลยนะคะ
ใช่ใช่เป็นแบบเรียลไทม์เลย
ใช่ค่ะ หมายถึงว่าเราสามารถคลิกในตัวเกมที่จะรดน้ำหรือว่าพรวนดินหรือว่าใส่ปุ๋ย และในเกมเนี่ยจะลิงก์กับระบบ IoT ค่ะ Internet of Things นะคะ ไปที่แปลงเกษตรอัจฉริยะนั่นเองนะคะ ใช่ค่ะ แล้วก็จะเป็นยังไงนะคะ ติดตามดูกันได้ค่ะ